คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากร คงประทีปวันนี้วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับผมมาสรุปให้นะครับสำหรับเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะครับการจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับที่วางเอาไว้ทั้งคนเก่าและคนใหม่เนี่ยประมาณ 20 ล้านคนนะครับจะเริ่มให้ลงทะเบียนคาดว่าจะเป็นกลางปีนี้แล้วก็จะเริ่มใช้งานได้จริงๆก็คือตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับก็จะเปลี่ยนใหม่ไม่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับก็จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนนั้นแทนบัตรสวัสดิการไปเลยนะฮะทีนี้รายละเอียดอันแรกก็คือต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปสัญชาติไทยนะครับต้องไม่เป็นภิกษุสงฆ์ผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของภาครัฐอันนี้จะไม่ได้ทั้งบำเหน็จบำนาญก็ไม่ได้นะฮะบัตรสวัสดิการจะไม่ได้นะครับ แล้วก็รายได้เฉลี่ยผู้ที่ลงทะเบียนต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีรายได้เฉลี่ยของครอบครัวคนที่ลงทะเบียนต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องไม่มีวงเงินกู้ นะฮะอย่างเช่นถ้ากู้บ้านก็จะต้องไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับถ้ามีหนี้รถก็จะต้องกู้ไม่เกิน 1 ล้านบาทครับ ส่วนทรัพย์สินทางการเงินนะครับคนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการต้องไม่มีทรัพย์สินทางการเงินอย่างเช่นเงินฝากสลากพันธบัตรและก็ตราสารหนี้ภาครัฐต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับครอบครัวของผู้ที่ลงทะเบียนต้องไม่มีทรัพย์สินทางการเงินอย่างเช่นเงินฝากสลากพันธบัตรและก็ตราสารหนี้จากภาครัฐต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเหมือนกันนะครับ ส่วน ที่อยู่นะครับ มีที่อยู่อาศัยประเภทบ้านทาวน์เฮาส์ห้องแถว ตึกแถวพื้นที่ต้องไม่เกิน 25 ตารางวาหรือห้องชุดพื้นที่ต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตรนะครับมีที่อยู่อาศัยแล้วก็ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรพื้นที่ต้องไม่เกิน 10 ไร่นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยต้องไม่มีหนี้บัตรเครดิตด้วยนะฮะนี่ก็คือเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับคนที่จะสามารถลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับแล้วใกล้ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับว่าพอใกล้ถึงวันแล้วจะได้เหมือนเดิมไหมในปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเราจะได้300กับ200นะครับเรื่องจำนวนเงินเนี่ยเดี๋ยวต้องรอมาสรุปอีกทีนึงแต่นี่คือหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขเบื้องต้นครับ